คุณผู้ชมครับกว่าคุณชาคริตจะมาลงที่นี่ ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวเนี่ยเรื่องราวชีวิตของเขาไม่ธรรมดาฮะ จบจากแม่โจ้
ครับผม
รุ่น 61
61ครับ
สาขาประมง
ครับ
ก็เรียกพ่อเลี้ยงสัตว์น้ำไหม
เพาะเลี้ยง
พ่อเลี้ยงนะ
ครับ
จบปุ๊บไปทำอะไร
ผมเรียนจบ ผม ตอนเรียนค่อนข้างเกเร
ครับ
เพื่อนเขาเรียน2 ปีผมเรียน2 ปีครึ่ง
ครับจบช้าหน่อย
จบช้าหน่อย
ครับ
แต่ชัวร์
<laughs>
<laughs> นะฮะก็หลังจากเรียนจบ ผมอ่ะ บังเอิญว่าได้ไปรู้จักท่านอาจารย์ดำรง
ครับ
โดยปกติเกรดผมไปทำงานที่ไหนไม่ได้นะผมเรียนจบ 2.04
2.04
ก็คือผ่านแบบเฉียดฉิวเลย
มีการคำนวณที่ดีมาก
ครับ ผมต้องวางแผนชีวิตตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนนะฮะว่าทำยังไงถึงจะให้ 2 จุดให้ได้เกิน2เพราะถ้าต่ำกว่า2จะโดน
ให้ได้ 2.04
retire
เออยุคนั้นยังมี retire อยู่
มีฮะ
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักท่านอาจารย์ดำรง
ครับ
ลีนานุรักษ์
ครับ
ท่านก็อยู่ภาคสัตว์นะไม่เกี่ยวกับผมเลยท่านเป็นคนใต้
อ่า ครับ
ท่านก็เห็นผมวางแผนตอนเรียน
อืม
ผมไปคือเราเนี่ยโดยปกติถ้าเราลงเหมือนเพื่อนเนี่ยไม่มีทางจบมาได้
ครับ
ผมก็ต้องไปหาลงวิชาช่วย ไปนั่งสมาธิ
อืม
วิชาพระพุทธศาสนาไปเลี้ยงกระต่าย
อืม
ไปอะไรจนผมได้รู้จักท่านอาจารย์ดำรงท่านก็เห็นผมว่าเฮ้ยผม รู้จักวางแผนอะไรพวกนู้น
อืม
ตอนนั้นท่านเป็นที่ปรึกษา CP อยู่
ครับ
เจริญโภคภัณฑ์
อ๋อ
ท่านก็ถามว่า มึงอยากทำงานไหม
อ่า
เราก็ไปสมัครมาหลายที่แล้วแต่ว่าเกรดเรา มันไม่ค่อยสวย
เออเออ
นะฮะ ผมก็เลยครับ ท่านก็เลยให้ เข้า CP
เออ
โดยเขาเรียกว่า วิธีการพิเศษ
ครับ
<laughs> เราเข้าไปเราก็
อ่า
ด้วยความที่เราเป็นลูกทุ่งนะฮะเราก็ทำงานไต่เต้าไป
อืม
ผม ดูแลพื้นที่เชียงใหม่จนดูไปถึงนครสวรรค์นะฮะ ตั้งแต่เป็นพนักงานจนเป็นผู้จัดการทั่วไป
ไป ไปทำอะไรที่ซีพีฮะ
ก็คือผม ที่พี่ไปถาม พี่อะไรนะพี่แหลม
ครับ
เซล
อ๋อ
เซล ขายอาหารปลานี่แหละฮะ
เอาเลย
ขายอาหารปลานี่แหละผมขายอาหารปลาอยู่เกือบ20 ปี
อุ้ย
ครับ15 ปีเนี่ยก็คืออยู่เมืองไทย
อือหือ
ดูตั้งแต่ดูเชียงใหม่มาดูลำปางจนมาถึงกำแพงเพชรนครสวรรค์
ขายอาหารปลา
ครับ
ปลานี่เหรอ
ปลานี่แหละปลานิลทับทิมปลาดุกทุกอย่าง ครับ
ขายอาหารปลาอยู่เป็น10 15 ปีเลยเหรอ่ะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะใช่
แต่ผมวางแผนเกษียณตัวเองจากการเป็นพนักงาน
เออ อ๋อ
ผมวางแผนว่าผมจะต้อง จะต้องเขาเรียกว่าไม่เป็นลูกจ้างละ
อืม
ก่อนอายุ40
ตอนนั้น ขายปลาขายอาหารปลาที่เมืองไทยของ CP แล้วไปต่างประเทศด้วย
ครับ ผมไปอยู่เวียดนามมา4 ปี
ก็คือไปขายเหมือนกัน
ก็ไปขายอาหารปลานี่แหละ
ของ CP เหมือนกัน
ของ CP เหมือนกัน
อ๋อแต่ให้เป็นไปอยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศ
อ่าแล้วเราไปคุยภาษาอะไรกันอ่ะ
ก็คุยภาษาเวียดนาม
อ๋อคุณชาคริตต้องพูดภาษาเวียดนามได้เลย
แน่นอน
แล้วได้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องฝึกนะฮะฝึก ด้วยความที่เราเป็นลูกทุ่ง เหมือนที่บอกเราเรียนแม่โจ้เรา
อ่า
โดนรุ่นพี่
อ่า
สอนโดนรุ่นพี่ทรีตมา
ครับ
ผมถึงบอกว่าเราจะนึกถึงแม่โจ้
อืม
เวลาที่เราไป อยู่ เขาเรียกว่าในที่ที่ลำบาก
ครับ
นะฮะผมก็ นึกในใจว่าเฮ้ย ผมทนรุ่นพี่มาได้ตั้ง2 ปี แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก นะฮะอันนี้หยอก <laughs> ก็คือเราก็คือเหมือนที่บอกอะเวลาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย
<laughs> อืม
สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้อง เขาเรียกว่ามันต้องใช้ความอดทน
ครับผมเข้าใจเลยแหละเราไปอยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะแล้ว
นะฮะ อย่าง
4 ปีเหรอ
4 ปี
โอ้โห
แต่ผมโชคดี ก็คือ เรามีรุ่นพี่แม่โจ้อยู่ที่นั่น
อ๋อ
ผมมีรุ่นพี่เป็น president ดูแล ธุรกิจสัตว์น้ำทั้งหมด
เราก็
พี่ยุทธนาทองพัว
ครับเราก็ไปเป็นเซลล์เหมือนกัน
ก็คือ แกก็บอกสอนอ่ะ train เราว่าเราต้องทำตัวยังไงก็คือ
ครับ อื ม
นี่คือข้อดีของการเรียนแม่โจ้
เออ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 
เขาก็จะมาดูแลเราหารถให้เรา
อืม
บอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอะไรยังไงนะฮะ
แล้วตอนนั้นน่ะ คุณชาคริตมีครอบครัวมีอะไรไหม
ผมมีแล้วฮะมีครอบครัว
อ้าวแล้วครอบครัวเขาไม่ว่าอะไร
ก็ไม่ว่านะเราไปทำงาน
อ๋อนะ
นะฮะ
ผมมันก็ยากเหมือนกันนะครอบครัวที่อ้อม เออ สามีไปอยู่ที่โน่นภรรยาอยู่ที่นี่
อันนี้ไงฮะผมถึงบอกว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นศิลปะ
ครับ
แล้วบังเอิญแฟนผมก็เรียนแม่โจ้
อ๋อคือก็พอจะเข้าใจกันอยู่
มันต้องมี mindset หรือว่าอะไรที่คล้ายๆกัน
อืม
นะฮะ
ตอนนั้นมีลูกไหม
มีลูกละผมมีลูกครับ
เหรอ เออลูกก็อยู่ที่นี่ไป
ลูกอยู่ที่นี่
ได้กลับมาเมืองไทยไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็ถ้าไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเทอมหนึ่งก็3 เดือนกลับครั้ง
รายได้มันดีกว่าอยู่เมืองไทยไหม
ก็ เขาเรียกว่าเอาไงนะ หมายถึงว่าทำงาน ที่นู่น1 ปี
อ่า
เท่ากับอยู่เมืองไทย3 ปี
เหรอ เออน่าไปอยู่เอาก็ในเมื่อเวียดนาม
เอ่ อ
มันดูแล้วเรามองว่าค่าแรงมันถูกกว่าเราไหม แต่ว่าพอเราไปทำงานจริงๆในโดยอาจจะฐานะตำแหน่งเรามีรายได้ที่มากกว่า
อืม ครับ ครับครับ
โอ้คุณผู้ชมน่าสนใจนะไปอยู่ที่โน่น4 ปี
ครับ
แล้ว ยังไงต่อพลิกผันยังไงต่อครับ
ก็คือพออยู่ครบเทอม4 ปีนะฮะ เราอ่ะผมมีเป้าหมายในชีวิตว่า
ที่ว่าจะเกษียณเนี่ย
ผมอายุ40คือผมต้องไม่ทำงานบริษัทแล้วเราต้องมีธุรกิจของตัวเอง
อื ม ครับ
ก็พอผมครบ40ผมก็คุยกับเจ้านายว่าผม อยากจะออกมาทำของตัวเอง
อ๋ออยากจะมาเลี้ยงหรือคิดอย่างนั้นเลย
คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดจะมาเลี้ยงปลาแล้วฮะจะไปทำเรื่องของธุรกิจเคมีเกษตร
ครับ
แต่ว่าพอผมมีปัญหาว่าหลักๆเลยสิ่งที่ผมอยากทำนะ
ครับ
ผมก็เห็นปัญหาเรื่องการใช้ยาการอะไร ในปลาในสัตว์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
แล้วเราก็ คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่ว่ามันใช้ทดแทนยาได้
อืม
ผมก็เลยไปศึกษาแล้วก็ ไป connect กับบริษัทไฟโตไบโอติกของเยอรมัน
ครับ ครับครับ
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำสารสกัดจากพืช
อืม
ที่มาใช้ในการให้สัตว์กิน
โอ้
โดยที่มันไม่ตกค้าง
อืมไม่ตกค้างอยู่ในสัตว์
แต่บังเอิญ พอเราเอาเข้ามาเรามาใช้แล้วมันดี
ครับ
แต่ว่ามันไปขึ้นทะเบียนให้ถูกกฎหมายไม่ได้
เพราะอะไรอะ
เพราะมันเขาเรียกว่ามันไม่เคยมีในบ้านเราอะ
อ๋อมาจากต่างประเทศ
กฎหมายมันก็
ไม่รองรับ
ไม่รู้จะไปอยู่ในพวกไหน
<laughs>
ทีนี้ถ้าเอามาขายมันก็จะผิดกฎหมาย
อ๋อใช่ใช่อืม
ก็เลยอ่ะไม่ได้ทำต่อก็เลย
ครับ
มาดูว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้ก็เรามีความชำนาญเรื่องการเลี้ยงปลาการ ขายอาหารปลาก็เลยมาทำฟาร์ม
อืมที่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาเชียงใหม่
ครับ กลับไปเชียงใหม่แล้วก็ทำอย่างนี้แหละฮะที่เชียงใหม่
อืม
พอทำไปสักพักหนึ่ง เราไม่ได้ คือดูเรื่องเขาเรียกว่าละเลยมากกว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วนะเรื่องเนี้ยแต่ตอนนั้นด้วยความที่ว่าเรารีบทำ
อืม ครับ
เราก็แบบอ่ะเห็นแหล่งน้ำอะไรก็ไปเลี้ยง
อ
พอืหน้าแล้งมาทีนี้น้ำไม่มี
ม อืม
พอหน้าน้ำโอ้น้ำพัดกระชัง แต่ว่าเราลงมาเยอะแล้ว
เออ
เราก็เลยว่าเฮ้ยโอเคต้องไหนๆมันต้องเดินหน้า
ครับ
เราก็เลยมาสำรวจพื้นที่ที่นี่ใหม่
อืม
นะฮะจนมาได้ทำเลตรงนี้
ก็เลย อย่างนี้เนี่ยเราต้องเช่าไหมครับ ต้องจ่าย
อ่า
ค่าเช่าอะไรไหม
จริงๆเนี่ยเราต้องจ่ายให้กรมเจ้าท่า
ครับ
แต่ตอนเนี้ยกรมเจ้าท่าเขาก็ยกให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น แต่ปีเนี้ยก็มีข่าวดีที่กระทรวงเกษตร
อืม
เขายังยกเว้นค่าธรรมเนียมกระชังปลาอยู่
อืม ค่าธรรมเนียมหมายถึงค่าเช่าเหรอ
ก็คือที่คนเลี้ยงปลาจะต้องจ่ายให้รัฐบาลเนี่ยเขายกเว้นปีที่แล้วปีนี้ก็คือยังยกเว้นต่อ
อ๋อ อืม
นะฮะ
ก็ถือว่า โชคดี
ครับ
เราจะได้ลดต้นทุนตรงนั้นไป
แต่ถึงเก็บผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยเราเองเราก็ยินดีที่จะไอ้นี่อยู่แล้วมันเหมือนเสียภาษี
นะครับ ครับ
นะฮะครับ
อันนี้เนี่ย ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้ปีที่3ครับ
ปีที่สาม
ครับ
ปีที่สาม ประเมินตัวเองมองว่ายังไงจะ ขยายออกไปอีกไหมหรือว่าประมาณนี้หรือว่าแผนยังไง
ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ความต้องการมันยังค่อนข้างมีเยอะ
อ่า
นะฮะก็คงต้องขยับขยาย
อืม
แต่จะค่อยๆขยายนะผมจะใช้เรื่องของการตลาดนำ การผลิต
คือ คำว่าขยายเนี่ย ไปเพิ่มกระชังมากขึ้นตรงนี้หรือจะไปหาที่อื่น
ก็คือส่วนหนึ่งตรงนี้เราก็ยังเพิ่มได้เราก็เพิ่มตรงนี้
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าที่จะทำร่วมกับราชภัฏ ก็หาเกษตรกรยุคใหม่
อืม
มาร่วมโครงการ
ครับ
ให้เขาเลี้ยงแล้วก็เราก็ช่วยเขาขายผลผลิต
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเหรอ
อาจจะไม่ตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์เพื่อ
อ๋อ
ช่วยเหลือให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุน เข้าถึงแหล่งอาหารที่มีราคาต้นทุนไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง
เอ อ ครับอย่างนี้ผมถามหน่อยถ้าเกิดอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้เราสามารถไปยื่นกู้กับแบงก์หรืออะไรอย่างได้ไหมครับหรือว่ายังไง
ได้ผมก็ใช้เงินแบงก์มาทำ
อันนี้แหละฮะ
ครับ
ก็คือเหมือนว่าเราเสนอโปรเจกต์ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ยอดเยี่ยมเลยคุณผู้ชม ผมเห็นคุณชาคริตไป ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสมาคม
อ่าครับ
การเลี้ยงปลา
ครับ
คือสมาคมอะไรฮะ
เราเพิ่งจัดตั้งสมาคมปลานิลไทย
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ควรมีมาตั้งนานแล้ว
ครับ
เพราะว่า ปลานิลในประเทศไทยเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
ท่านทรงเล็งเห็นว่ามันจะมีประโยชน์กับคนไทย
ครับ
ท่านก็เลยพระราชทานให้กรมประมงมา
อืม
นะฮะหนึ่งก็คือเพื่อสร้างอาหารราคาถูกให้กับคนจน
ครับ
นะฮะเพราะอะไรปลานิลเนี่ยมันออกลูกง่าย มันกินอะไรก็ได้นะฮะไปปล่อยมีที่นิดหน่อยในคูคลอง
อืม เออ
ร่องน้ำ นะฮะก็โยนลำโยนอะไรไปมันก็โต
เออ
อันเนี้ยมันเป็นการสร้างอาหารสำหรับคนจน
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะฮะCP เบทาโกเขาก็มาพัฒนาสายพันธุ์จนมันสามารถเลี้ยงเชิงธุรกิจ
อ๋อ
เพื่อทำตลาดในอีก channel หนึ่ง
ครับ
นะฮะ แล้วทีเนี้ย ผลผลิตปลานิลต่อปีเนี่ยตกประมาณ 200,000 ตันถึง 250,000 ตัน
200,000 ตันต่อปีเลยโอ้โห
ต่อปี นะฮะ ซึ่ง
มันไม่ธรรมดาเลย
มันเยอะมากนะฮะแล้วก็คนเลี้ยงปลานิลก็ถ้าผมจำไม่ผิดมีประมาณ
เออ
300,000 ราย
300,000 ราย
ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมง
แล้วเดี๋ยวนะเรามีการส่งออกปลานิลไหม
มีฮะแต่น้อย
แต่แค่กินกันในประเทศไทยเนี่ย
หลักๆ 8-90% นี่คือกินกันภายใน
เดี๋ยวนะผมยังงงๆว่าไอ้ปลานิลปลาทับทิม
ครับ
อะไรเนี่ยคือมันเป็นปลาเดียวกันไหมหรือคนละปลา
จริงๆเนี่ยมันต้นกำเนิดมันมาจาก อันเดียวกันเลย
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าทิลาเปีย
ครับ
นะฮะทิลาเปียเป็นชื่อสามัญของมัน
อืมอืม
เพียงแต่ว่ามันมีสายพันธุ์ที่มีสีแดง
อ่า
กับสีดำ
ไอเนี่ยมันสีแดงแดง
อันนี้สีแดง สีแดงเขาก็เรียก red tilapia
Red tilapia ถ้าไทยมันก็กลายเป็นปลาทับทิมนี่แหละ
นะฮะ ถ้าสีดำก็ black tilapia
อ่า
ครับ
แต่พอไทยเราเรียกปลานิล
ปลานิล
แล้วปลานี่คือ
ทับทิมสมัยก่อนเขาเรียกนิลแดง
ปลาทับทิม นิลแดง
นะมันก็แล้วแต่
แต่
คนเรียก
เราเรียกว่าทับทิม
ทับทิมครับ
แต่จริงๆมันก็คือสายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกันนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองทีนี้เรื่องสมาคมเกิดขึ้น
สมาคมเนี่ยที่เราจัดตั้งขึ้นเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเราคิดว่า เราอยากจะมา เขาเรียกว่าส่งเสริมภาพลักษณ์ของปลานิล
ครับ
นะฮะให้มันดีขึ้น ส่งเสริมการบริโภคให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยได้เลี้ยงปลาได้มากขึ้น
อืม
ได้ราคาดีขึ้นนะฮะแล้วก็ หลักๆเลยก็อาจจะเขาเรียกว่า มา เขาเรียกว่าสร้างการมีส่วนร่วม
ครับ
ตลอดทั้งไอ้ supply chain
ครับ
ก็คือห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ ต้นน้ำคนผลิตลูกปลากลางน้ำคนเลี้ยง
อืม ครับ
แล้วก็ปลายน้ำตลาด จะได้ช่วยกันพัฒนาตรงนี้ร่วมกัน
ทางสมาคมเราจะเป็นผู้กำหนดราคากลางของปลาไหมครับหรือว่า
จริงๆ อย่างนี้ฮะด้วยความที่ว่าปลานิลทับทิมเนี่ยมันมีความหลากหลาย
ครับ
รูปแบบการเลี้ยงก็มาก มันมีทั้งบ่อดินกระชัง
อืม
พวกเนี้ยเราก็อาจจะต้องให้แต่ละภูมิภาคอ่ะ เขาเป็นคน ว่าราคากลางๆมา เช่น ราคาปลาบ่อดินกับปลากระชังนี่ก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อ๋อราคาต่างกันอยู่
ราคาต่างกันอยู่นะต้นทุนมันต่างกันนะฮะ
อืม ครับ
หลักๆ ตอนนี้เราก็จะแบ่งเป็นภาคกัน
ครับ
เป็นภาคเราก็จะแบ่งย่อยเป็นรูปแบบการเลี้ยงว่าในกระชังในบ่อดิน
อืม
นะฮะราคาแต่ละภาคก็ให้แต่ละภาคเขาประกาศไป
อันไหนแพงกว่าแพงกว่าระหว่างบ่อดินกับ
บ่อดินจะถูกกว่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าในบ่อดินเนี่ยมันจะมีอาหารธรรมชาติ
อ๋อ
เขาเรียกแพลงก์ตอน แต่ในกระชังเนี่ยมันต้องกินอาหาร100%
อืมอืมอืม
นะฮะ
โอ้ทีนี้ตอนนี้สมาคมเป็นรูปเป็นร่างเลยชื่อว่าสมาคมอะไร
สมาคมปลานิลไทยครับ
สมาคมปลานิลไทย
ครับ
วัตถุประสงค์ของสมาคมอย่างที่ว่าก็คือ
ต้องการพัฒนา
พัฒนา
ปลานิลเนี่ยให้เป็นปลาเศรษฐกิจ
อืม
ที่เขาเรียกว่า สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร นะฮะเหมือนที่บอกถ้าเกิดว่าเรา สร้างภาพลักษณ์ของปลานิลให้ดีเนี่ยอย่างนี้เราเลี้ยงในแหล่งน้ำสะอาดเราดูแล แหล่งน้ำไม่ไปเพิ่ม pollution ของเสียอะไรลงใน
ครับ
แม่น้ำ
ครับ
นะฮะ มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าภาพลักษณ์ปลานิลดี แล้วก็ส่งเสริมการบริโภค
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเหมือนที่พี่มอร์แกนบอกว่า เฮ้ยปลานิลมันเผาได้อย่างเดียวเหรอจริงๆไม่ใช่
เออ
อย่างงานที่เปิดตัวสมาคมปลานิลไทยเนี่ย
ครับ อืม
เราเอาปลานิลมาทำ fish and chips
เออเออเออ
เอาไปผ่าน เขาเรียกว่า กรรมวิธีซูวี
อืมมันคือยังไง
ทำให้เนื้อมันเขาเรียกว่าไปผ่านอะไรสุญญากาศทำให้เนื้อมันนิ่ม
อ๋อโอ้
แล้วก็เอาไปทำอาหารฝรั่ง
โอ้ผมว่า fish and chips น่ากินนะ
ทำบาร์บีคิว
เออ
บาร์บีคิวซึ่งใช้มะแขว่นจากน่านมาทำซอสราด
โอ้โห
โดยให้เชฟฝรั่งมาทำ
อืม
ไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันก็จะมาช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์
เป็นอาหารฟิวชั่นเป็นการเพิ่มมูลค่าของปลา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มันก็จะเพิ่มช่องทาง
อืม ครับ
ทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นพอภาพลักษณ์ดีขึ้นความต้องการของตลาดก็มากขึ้น คนเลี้ยงก็จะได้รับผลก็คือสามารถเลี้ยงได้มากขึ้นขยายการเลี้ยงได้ นะฮะ
กลายเป็นว่าตอนนี้คุณชาคริตมาอยู่ในแวดวงนี้นอกจากจะมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ย ได้มากลายมาเป็นผู้ที่มาร่วมส่งเสริมสนับสนุนให้กับ องค์กรต่างๆด้วย
ครับ
มหาวิทยาลัย
ครับ
มาร่วมกันทำงานวิจัยมาร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้
ครับ
ตอนนี้เรามีร่วมกับองค์กร ท้องถิ่น
ครับ
ให้ความรู้ด้วย
ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้
ถ้าเกิดว่าอยากจะมีคนมาดูงานได้ไหม
ก็มาได้เลยฮะติดต่อล่วงหน้า
ต่อล่วงหน้ามานะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับว่า Facebook อะไรเบอร์โทรอะไรนะครับแล้วก็คุณสามารถติดต่อมาเพื่อขอ
ครับ ก็ ได้
มาดูก็ได้นะเหมือนผมมาดูเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณได้มาดูคุณจะรู้เลยว่ามันสุดยอดมากนะ จับปลาไปกินดีกว่าฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอยากจะขึ้นไปดู
อ่า
อาหารที่ให้ปลาหน่อย
ได้
ผมเห็นตัวเลขภาษาอังกฤษตัวเลขสูตรคณิตศาสตร์เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ่าอ่า
คุณ <laughs> ผู้ชมเดี๋ยวเรายังมีเรื่องที่ต้องดูกันอีกเยอะเลยมันไม่ง่ายเลยนะผมจะบอกให้เดี๋ยวตามผมไปครับ
ได้ได้ ครับ ครับผม